ตะนาวศรีของเมียนมาแต่หลังจากไทยเสียดินแดนในอังกฤษให้อังกฤษไปรศหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยกลุ่มคนดังกล่าวจึงอยู่ในการปกครองของเมียนมาจึงกลายเป็นคนสัญชาติเมียนมาเชื้อสายไทยถึงปัจจุบัน
ค่ะ
และล่าสุดกรมการปกครองก็ได้สั่งให้มีขั้นตอนการพิสูจน์ ที่รวดเร็วมากขึ้นนะฮะโดยใช้พรบสัญชาติฉบับใหม่ส่วนสาเหตุที่มีการพิสูจน์ล่าช้าในบางพื้นที่เนี่ยเนื่องจากมีการร้องเรียนการทุจริตการนำแรงงานเพื่อนบ้านหลบหนีเข้าเมืองมาสวมสิทธิ์อะนะ
ค่ะ
นะเราก็ต้องดูให้ละเอียดนิดนึงครับ
ค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราไปติดตาม
นะ
การเตรียมงาน วันเด็กนะคะ ที่ใหญ่อีกที่หนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่กองบินห้าค่ะ
ครับ
ได้รับเกียรติจากท่านผู้บังคับการกองบินห้า นาวาอากาศเอกสรวิทย์สุรกุลค่ะ ท่านอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะผู้การคะ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ ทางคุณเฉลียวและคุณสุรางครับ
ครับ
ค่ะ
นาวากาศเอกสรวิทย์ รัตใสครับ
ครับผู้การครับ
ค่ะท่านผู้การคะแหมวันเด็ก เด็กๆทุกคนรอคอยมากเลยนะคะ
อ่า
ปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่เก้ามกราคม ทางกองบินห้าก็เป็นอีกที่หนึ่งที่จัดงานวันเด็กมาอย่างต่อเนื่อง ปีนี้ท่านผู้การเตรียมอะไรให้กับเด็กๆบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสทางกองบินห้าในส่วนของทัพอากาศได้นำเสนอข้อมูลว่ากองบินห้าในปีนี้จัดอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าคำขวัญของท่านนายกนั้นเด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตนั้นผมเชื่อว่าถ้าเด็กไทยทุกคนทำได้แบบนี้อนาคตประเทศไทยสดใสแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนในการจัดงานในปีนี้ต้องบอกว่ากองบินห้าใช้พื้นที่หน้าลานจอดฝูงบินห้าศูนย์หนึ่งครับในการจัดงานวันเด็กที่สำคัญในปีนี้นั้นเราเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านดรทวีนฤทธิ์ศิริกุลเนี่ยมาเป็นประธานในพิธีเปิด หลังจากนั้นเราได้คัดเลือกน้องครับที่จะอ่านสารของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นน้องที่ชื่อว่าเด็กหญิงพันนภัสอยู่มั่นคงนะครับ
ครับ
อายุเก้าปีเองครับจากโรงเรียนอนุบาลประจวบคีรีขันธ์ซึ่งได้เหรียญทองอันดับหนึ่งระดับเขตการศึกษาการพูดภาษาอังกฤษและระดับเขตด้วยครับตรงนั้น
ค่ะ โอ้โห
จะเป็นผู้อ่านสารของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญหลังจากพอน้องอ่านสารเสร็จแล้ว เมื่อเสร็จสิ้นการเปิดแล้วจะมีการบินปล่อยควันสีครับจากเครื่องบจทสองของฝูงบินห้าศูนย์หนึ่งทั้งสามลำแล้วก็มีการลากแผ่นป้ายครับเป็นรูปธงชาตินะครับ
ครับ
พอเสร็จสิ้นจากการลากแผ่นป้ายแล้วที่สำคัญเราจะมีเครื่องบินกริปเพนซึ่งเป็นเครื่องบินที่สมรรถนะสูงสุดของกองทัพอากาศในขณะนี้นะครับบินมาโชว์ประมาณใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มา เที่ยวในงานให้น้องๆเยาวชนได้เห็นถึงขีดความสามารถถึงเขี้ยวเล็บของกองทัพอากาศไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการนำเครื่องบินแบบต่างๆของกองทัพอากาศเป็นหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไดมอนด์เครื่อง พี ซี ไนน์ หรือเครื่อง ฝูงฝึกขั้นต้นและขั้นปลายนะครับมาตั้ง static show ให้น้องๆได้สัมผัสได้ดูนะครับว่าชีวิตนักบินนั้นเป็นอย่างไรแบบบอต่างๆนั้นเป็นอย่างไรนั่นคือการแสดงภาคอากาศแล้วได้มีการโดดร่มเหินเวหาให้น้องๆได้ชม
ครับ
ในส่วนภาคพื้นนั้นแน่นอนครับมีการเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุการแสดงสุนัขทหารแล้วก็การดับเพลิงให้ดู แต่นอกเหนือไปจากนั้นอยากเรียนว่าเรามีเวทีกิจกรรมที่สำคัญให้กับน้องๆเยาวชนและคุณพ่อคุณแม่ได้ดูครับมาได้รับความร่วมมือจาก ส่วนราชการของจังหวัดและส่วนโรงเรียนต่างๆอย่างมากมายที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสร้างความสุขให้กับน้องๆของชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยเฉพาะที่อำเภอเมืองแห่งนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นทางกาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกสาธารณสุขจังหวัดอบต.ก่อหลักหรือแม้แต่ตชดวิทยาลัยเทคนิคประจวบกรมสรรพสามิทางสรรพสามิตโรงเรียนพัฒนาศาสตร์ธนาคารออมสินแล้วก็ส่วนโรงเรียนต่างๆก็จะมาแสดงกิจกรรมเยอะมากเรามีของรางวัลต่างๆและการเล่นเกมให้น้องๆทุกคนซึ่งเป็นเยาวชนของชาตินะได้เข้าร่วมได้รับแจกรางวัลในครั้งนี้แล้วก็ต้องขอบคุณถึงห้างร้านเอกชนต่างๆนะครับที่ไม่ทิ้งกองบินห้าในส่วนกองทัพอากาศจัดงานครั้งนี้ครับจะ
ครับ
ค่ะ
ได้มีของแจกรางวัลให้เด็กๆอย่างมากมายเชื่อว่าความสุขครั้งนี้หนึ่งปีมีหนเดียวผมเชื่อว่าเราคงย้อนยุคถึงอดีตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
แล้วท่านผู้ว่าเปิดเวลา เก้านาฬิกาตรงใช่ไหมฮะ
ประมาณท่านจะมาถึงเวลา แปดโมงสี่สิบห้า ครับ
อ๋อ
นะครับก็จะหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนในการเปิดพิธีครับ
ครับ ครับ แต่ว่า
อืม
นะครับ
ช่วงเช้าก่อนเวลานั้นก็เริ่มทยอยมากันแล้ว ก็น่าจะเริ่มกิจกรรมบางส่วนได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับบางส่วนก็จะเริ่มต้นนะครับเราจะมีพิธีบวงสรวงในช่วงเช้าแล้วมีการนิทรรศการบางส่วนก็ได้เริ่มต้นครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ต้องเชิญทางสวทนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเนี่ยถ้ามีโอกาสก็เชิญมาร่วมงานวันเด็กมาย้อนรำลึกถึงความเป็นเด็กด้วยกันก็จะ
อ๋อ
สร้างสรรค์บรรยากาศมีสีสันมาเป็นพิธีกรร่วมกันครับนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทาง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 
<chuckles>
ทางอากาศเลยนะ
โทรศัพท์เลยแล้วกันฮะ
ครับ <chuckles> ทาง
<chuckles> โอ้ของคน
ทางทางนี้ก็จัดอยู่เหมือนกันจัดวันเด็กอยู่เหมือนกัน
ทางนี้ก็จัดวันเด็กด้วย
ที่ผมจะไปเปลี่ยนจะไปแลกเปลี่ยนทางด้านนู้นด้วย
เออ ค่ะ
<laughs> ยินดีครับ
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยว
ค่ะท่านผู้การ อยากจะฝากอะไรถึงเด็ก ๆ นะคะ
ผมอยากจะต้องบอกว่าฝากเชิญชวนเด็กๆและพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับให้พาลูกหลานของท่านมาเที่ยวเถอะครับมาช่วงเช้าๆนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆได้เยอะแยะมากบ่ายๆแดดจะร้อนนิดนึงแต่ว่าถ้าท่านผู้ปกครองว่างช่วงบ่ายก็อย่าทิ้งโอกาสนี้ให้กับน้องๆอยากให้เขาทุกคนนะเป็นเด็กดีแล้วก็ขยันหมั่นเพียรแล้วก็เรียนรู้ให้ได้อนาคตผมเชื่อว่าด้วยคำขวัญปีนี้จะทำให้การทำงานขับเคลื่อนของเยาวชนไทยเนี่ย ด้วย คอนเซ็ปต์สั้นๆแต่ได้ใจ
ค่ะ
ครับ
นะครับอนาคต ไปไกลแน่ครับ
ครับ
ค่ะ เอ่อ คำถามสุดท้ายที่ฉันจะต้องถามผู้ใหญ่ที่ เอ่อเข้ารายการทุกท่านนะคะ
เข้ารายการทุกท่าน
คือถ้าเรา ถ้าเราถามเด็กเราต้องถามว่า เออ เด็กเนี่ยโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร แต่นี่ท่านผู้การเนี่ยอยาก เราอยากจะรู้เหลือเกินว่าสมัยท่านเด็กๆเนี่ยท่านอยากเป็นอะไรคะ
ท่านอยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็นนักบินกองทัพอากาศครับ อันนี้บอกตรงๆเลยว่าผมอยู่เกิดที่ดอนเมืองฮะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นทหารอากาศแล้วก็เรียกร่วมงานวันเด็กตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว
<laughs> อ่า อ๋อ ครับ
ก็เห็นว่าเอ๊ะนักบินเนี่ยเขาบินกันอย่างไรเขาเป็นอย่างไร แล้วก็เลยมุ่งมั่นแล้วก็มุมานะสร้างอนาคตโดยมีคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจครับแล้วก็สร้างฝันให้กับผมได้ถึงทุกวันนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าเด็กๆอย่าทิ้งโอกาสอย่าทิ้งอนาคตใฝ่ฝันวางเป้าหมายอยากเป็นอะไรผู้ปกครองเป็นส่วนที่สำคัญจะขับเคลื่อนให้น้องๆเนี่ย
ครับ
ประสบความสำเร็จครับ
ครับครับอะไร
อ๋อค่ะ เนี่ยจะได้เป็นจุด เป็นแรงบันดาลใจจุดประกายฝันให้กับเด็กๆเนี่ย เชื่อว่าเด็กที่ไปที่งานวันเด็กที่กองบินห้าเนี่ย
อ่า
เห็นเครื่องบินเห็น เอ่อ พี่ๆ คุณน้าคุณอานะคะ คุณลุง โอ้โหแบบอยากจะ
อ่า อ่าเดี๋ยวต้องสวมวิญญาณทหารอากาศแน่อ่า
เออค่ะ
แล้วทางคุณสุรางกับคุณเฉลียวนะครับตอนเด็กๆอยากเป็นอะไรครับ
ครับ
อ่ะ คุณเฉลียวก่อน
<laughs> ตอนเด็กๆนี่ผมก็ไม่ค่อยคิดอะไรครับผู้การครับเลยได้แค่มานั่งพูดอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อ๋อ แล้วคุณสุรางล่ะครับ
ตอนเด็กๆดิฉันอยากเป็นนักร้องค่ะ
<laughs> อยากเป็นนักร้อง <laughs> เออ
อ่า แต่ก็ได้ข่าวว่าเป็นนักก็มีความสามารถตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็คงอาจจะต้องมาลองให้เด็กๆฟังนะครับใน
ครับ เอ
โอ้โ
งานของที่ส
อ
ห
วทด้วยนะครับ
เออ
ค่ะ
และที่กองบินได้ด้วยจะขอบพระคุณอย่างสูงเลย
โอ้ยจะหาโอกาส
ครับเออ
นะฮะ
เลยค่ะค่ะ
ผมก็ลุ้นให้คุณสุรางเออเป็นอยากเป็นนางงามนะ
โอ้
ผมจะเป็นสายสะพายครับผู้การ
ครับครับ
<laughs> รู้นะคิดอะไรอยู่
<laughs> อ่าอ่า
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับวัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี้ครับให้โอกาสกองบินห้าได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ขอบพระคุณมากครับครับ ครับ
สังคมในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
เราพร้อมครับขอเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ด้วยตลอดไปครับ
ก็ต้อง
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอบพระคุณทางกองบินห้าด้วยเช่นเดียวกันที่ได้จัดงานนะคะ
ครับ
เพื่อเด็กๆอีกงานหนึ่งนะคะ ที่จะสร้างความสุขให้กับเด็กๆไม่มี ไม่สิ้นสุดเลยนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้บังคับการค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับ
มากครับ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ท่านครับ
มากค่ะ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ ท่านนาวาอากาศเอกสรวิทย์สุรกุลค่ะผู้บังคับการกองบินห้าค่ะ
ครับ ครับ โอ้
อืม
นี่ใครแหมโก้นะ
ค่ะ
ไปเที่ยวกองบินเนี่ยโอ้โหมีเครื่องบินมาหลายประเภทเลย
ค่ะ ใช่ ทั้ง
มีบินโชว์
บินให้ดูด้วยโชว์ด้วย
เขี้ยวเล็บ กองทัพอากาศ
นะคะ
นะก็เห็นกันทั้งอำเภอนี่แหละเดี๋ยวบินกระหึ่มเลยนะประมาณ
ใช่
ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยแล้วก็มีที่ไปจัดแสดงด้านล่างบริเวณสนามบินบริเวณลานต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแหมก็ไปดูนะฮะก็ ที่ไหนจัดก็ไม่ได้เสียหายจะไปเที่ยวหลายที่ก็ดูเรื่องความปลอดภัยให้ดียวดยานอะไรต่างๆเสร็จตรงนี้ก็ไปตรงนั้นไปตรงนั้นก็จะเห็นความหลากหลายแล้วจะไปเจอ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวตนของตนเอง
ค่ะ
นะครับไปเจอตัวตนของเองว่าเอ่อเราอยากจะเป็นอะไรคนที่มีเป้าหมายเห็นไหมเมื่อวานนี้ท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน
อือฮึ อืม ท่านนายก ก็มีเป้าหมายอยากเป็นนักการเมืองค่ะ
ท่านอยากเป็นนักการเมือง ผู้การอยากเป็น
นักบิน
นักบินสมเลยไหม
สมเป้าหมายคือ
เพราะว่าเพราะว่ามีเป้าหมายที่
ค่ะตั้งแต่เล็ก ๆเลยนะ
ตั้งแต่เล็กไง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งคิดแล้วมาทำ
อา ใช่
ใช่ไหม
อืม
เพิ่งพอ ไปตามเพื่อนไปเรื่อยแต่ไม่มีเป้าหมายมันก็เสร็จ
มาคิดตอนปริญญาตรีเนี่ยไม่ทันนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องคิดตั้งแต่เด็กเนี่ยที่หนึ่งดิฉันถึงได้เลี้ยงลูกเนี่ยลูกอยู่มต้นเนี่ยนะยังต้องบอกว่ารีบหาตัวเองให้เจอไวๆนะว่าตัวเองชอบ
อ่า อ่า ครับ ต้องชอบอะไรอ่าแล้วไปให้ได้
ตรงไหนนะคะจะได้ไปให้ถูกทางไม่ใช่ว่าเออ
อ่านึกจะเหมือนลุงเหลียวเนี่ย
จบ บางคนจบมหกแล้วไม่รู้ว่ายังไงบางคนจบปริญญาตรีแล้วอ้าวที่เรียนมาไม่
นะ อ่า
ไปรู้สึกว่าพอไปทำงานแล้วมันไม่ใช่ไม่ชอบเออ
อ่า มันไม่ตอบสนองกับชีวิตตัวเอง
ค่ะ
นะฮะ
นั่นน่ะ
อย่างลุงเหลียวนี่เอ๊ะจะอะไรกันแน่เนี่ยนะจะเป็นช่างก็ไม่ช่างจะเป็นนักสื่อสารมวลชนก็ไม่ใช่จะอะไรของเขาเนี่ยนะ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเป็นตัวอย่าง อีกแบบนึงนะฮะอย่าเอาอย่าง
อืม
บางเรื่องอ่าแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อ่า แต่สุดท้ายนี่ต้องเป็นคนดีนะ
<chuckles> อ้าว
อ่าคนไทยเนี่ยอ่า
ผอ จบผู้อำนวยการฝากบอกว่าอยากเป็นนางงาม
ใคร
ผอเราไง
ผมผมฉีกสายสะพายทิ้งไปแล้วผอผมฉีกสายสะพายทิ้งเรียบร้อยผมไม่อยากเป็นสายสะพายเนี่ย คงหัวเราะน่าดูในในรถนะฮะเออเอา
เออค่ะ
แหมมีการแซวมาด้วย
อืม
นะ
ตอนเด็กๆความฝันเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะดิฉันว่าเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่นะอยากเป็นแอร์โฮสเตสนะอยากเป็นครู
นะ อ่า อ่า
นะอยากเป็นครูนี่ก็เคยอยากเป็นนะเพราะชอบไงชอบเขียนผนังบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบสอนอะไรก็ชอบ
เป็นครูก็ดี อ่า อืม ครับ ครับมีเพื่อนผมคนหนึ่งตอนเด็กๆผู้ใหญ่เขาก็ถามกันใหญ่เลย
นะ
นะตอนเด็กๆนี่ยังจำได้อยู่เพื่อนผมชื่อนก เขาก็ถามคนนู้นอยากเป็นอะไรคนนี้อยากเป็นอะไรไอ้เจ้านกก็ยกมือขึ้น
อืม ค่ะ
ผมอยากเป็นลิงครับ
อ่า
อ้าวเขาบอกว่าทำไมยังอยากเป็นลิงเพราะลิงมันปีนต้นไม้เก่งมันเดี๋ยวโหนต้นนู้นต้นนี้ผมอยากเป็นลิงเออนี่คือความคิดเด็กๆนะก็หัวเราะกันดี
เออ เออ
ผมยังจำได้อยู่
เออดิฉันดิฉันก็เคยอยากเป็นนกนะตอนเป็นเด็กๆเล็กๆน่ะเพราะนกมันบินได้ไงเออแบบอิจฉาเฮ้ยมันบินได้เราบินไม่ได้เราอยากเป็นนกเออ
เออ นะ เหรอ เหรอเออ โอ้ตอนนี้ตอนนี้ให้สักสองปีกจะบินขึ้นไหมเนี่ย
<laughs> เอ่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะคะกับรายการที่นี่เมืองสามอ่าวค่ะ
ครับ อ่า
ช่วงนี้เราก็จะเน้นบรรยากาศการเตรียมงานวันเด็กในแต่ละที่ด้วยนอกเหนือจากที่ของสวทประจวบคีรีขันธ์นะคะ
อ่า แล้ว อ่าแล้วผู้ปกครองเวลาไปด้วยนะตะล่อมน้องๆหน่อยนะว่าเนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยนะนอกจากสนุกอร่อยแล้วเขามีอะไรมาแสดงเนี่ยแล้วก็ใส่เติมเข้าไปนะคุยให้ดีนะอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยแล้วมันจะเติมเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้มีพลังให้กับลูกๆหลานๆเราครับ
ค่ะ
ในวันเด็ก
อ่า
อ่า
อีกที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งนะคะที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากอค่ะวันนี้ไปติดตามรายละเอียดของงานนี้นะคะจากทางหัวหน้างานส่วนวิชาการนะคะคุณพิมมารานุชเจริญนะคะตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณพิมมาราคะ
อ่า ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับวันปีนี้อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างครับท่านครับ
วันเด็ก
เอ่อปีนี้เราจัดกิจกรรมตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ กิจกรรมหลักๆเนี่ยก็จะเป็นการเอ่อมีกิจกรรมการแสดงของเด็กๆบนเวทีกลาง เอ่อกิจกรรมตามซุ้มตามบูธที่ทั้งอุทยานจัดเองและหน่วยงานเครือข่ายมาร่วมกันจัด มีบูธอาหาร ไอศครีม
ครับ
น้ำดื่ม ที่จะจะจัดกิจกรรมให้นะคะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเอ่อทางสำนักงานกศนเนี่ยมอบนโยบายมาว่าในไหนๆวันเด็กแล้วก็เหมือนกับมีของขวัญปีใหม่ให้ด้วย เราก็เลยจัดกิจกรรมเข้าชมอควาเรียมสำหรับเด็กฟรีเลยไม่เก็บค่าใช้จ่ายในการค่าเข้าเข้าชมค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ กิจกรรมนี่ เอ่อ เริ่มตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงเวลาไหนคะ?
หมายถึงกิจกรรมวันเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ๆ
แปดโมงครึ่งเลยค่ะ แปดโมงครึ่งจะจะมีพิธีเปิดตอน แปดโมงครึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วทางว่ากอเองก็จัดกิจกรรมเหมือนไซโชว์คือมายากลทางวิทยาศาสตร์ให้เด็กดูด้วย
อ้อ
อ๋อค่ะ
ค่ะจากนั้นก็จะเป็นการแสดงของน้องๆจากโรงเรียนต่างๆ ประมาณ แปด โรงเรียนด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
ค่ะเอ่อนอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเล่นเกมตามตามเต็นท์น่ะนะคะ มีหน่วยงานที่มาร่วมจัดกับเรา เช่นเอ่อสถานีตำรวจภูธรคลองวาน วิทยาลัยเทคโนประจวบ ที่เป็นส่วนราชการ ส่วนเอกชนเนี่ยก็จะมีเอ่อบริษัทอย่างแลคตาซอย
ค่ะ
น้ำดื่มอะไรเงี้ยมามาร่วมทำกิจกรรมกับเราเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่ คือหว้ากอเนี่ย นอกเหนือจากในส่วนที่เป็นอุทยานแล้ว เราก็จะเป็นพื้นที่ที่ เอ่อ มีติดชายทะเล
อืม
เรื่องของความปลอดภัยของเด็ก ๆ เนี่ยนะคะ มีการดูแลยังไงบ้างคะ?
ค่ะ เอ่อปกติแล้วเนี่ยเราเราก็จะมีป้ายประกาศหรือยังไงเราเราไม่ได้มาเชิญชวนว่าไม่ไม่ได้ให้ลงเล่นน้ำอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ครับ
นะคะตรงตรงชายทะเลเนี่ยก็จะมีเอ่อข้อความประชาสัมพันธ์เตือนไว้
ครับ
แต่กิจกรรมเราเนี่ยจะเอ่อเน้นมาด้านหน้าด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำซึ่งเอ่อมีความปลอดภัยค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่จัดกิจกรรมในในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะล่อแหลม แล้วก็ระมัดระวังทางด้านนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนอกจากที่บริเวณที่จัดงานแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ผู้ปกครองยังสามารถพาน้องๆไปเข้าชมนิทรรศการที่เปิดให้ชมได้ตั้งแต่เช้ายันสี่โมงเย็นเลยอีกต่างหากด้วย ก็คือนิทรรศการของอาคารดาราศาสตร์อวกาศ ในเรื่องของเสด็จรัชกาลที่สี่ความเป็นมาอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวนผีเสื้อที่จะเข้าไปชมวงจรวัฏจักรของการเกิดผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงเด็ก ๆ ในวันเด็กที่จะถึงปีนี้ไหมคะ?
ค่ะ ก็เอ่อก็อยากให้น้องๆเป็นเอ่อคุณลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูเป็น เด็กที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไปของประเทศชาติ ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าไม่ทราบจะไปไหนก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆไปเที่ยวว่ากอค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ๋อค่ะ
อ่าอ่า
อ่า
อ่า
คุณพิมมาลาคะ
ค่ะ
สมัยเด็ก ๆ คุณพิมมาลาอยากเป็นอะไรคะ?
เรียนเหรอคะ <laughs> เรียนอยากเป็น
ค่ะ
เอ่อ จริงๆตอนเด็กๆอยากเป็นคุณครู
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้ครับ
แต่ว่าณวันนี้คือตำแหน่งก็เป็นคุณครูแต่ก็ไม่ได้ทำการสอน แต่ก็สอนน้องๆที่มาเข้าค่ายที่นี่ก็ถือว่า
อ่า
เอ่อ ได้ ได้สิ่งที่ฝันส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับโอ้
ค่ะ โอ้ มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ด้วยนะคะ
เออ ครับ
ใช่ค่ะก็
<chuckles>
ครับ
ลุ้นนะคะ น้องๆจริงๆอยากบอกว่าน้องๆคิดอะไรก็พยายามไขว่คว้าไปให้ถึง ถ้าไม่ถึงก็คงไม่เป็นไร ก็แค่ เอ่อ หาทางที่จะไปให้เจอ อย่าง อย่างที่นี่เนี่ย เอ่อ เราจะสานฝันน้องๆในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ซึ่งมันอาจจะดูยากมาก
ครับ
ว่าเด็กทุกคน เด็กที่มานี่เดินถามว่าอยากเป็นอะไร ส่วนใหญ่ อยากเป็นหมอ
อืม
อยากเป็นตำรวจอยากเป็นพยาบาลในอาชีพที่ใฝ่ฝันนะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ก็อาจจะไปเจอความฝันของตัวเองได้นะคะ
อ่า
อ่า
จากที่ว่า
ตอนนี้เดนก็
ที่
ก็
พยายามลูกชายใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักจัดรายการวิทยุ
โอ
อ้าว
้
ส่งมา
มาเที่ยวที่สวท
<laughs>
ให้
เออ
ครับ
ให้มาเที่ยว สวท. ค่ะ <laughs>
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> อืมครับ
โอ้ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ คุณพิมมาราคะ
ยินดีค่
ค่
ขอบพระคุณมากค
ะ
ะค่ะ
รับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพิมมารา
อ่า
นุเจริญค่ะ หัวหน้าส่วนวิชาการอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า
อ่า
ณ หว้ากอ
ครับ เนี่ยเห็นไหม
อา
ก็หน่วยงานต่างๆก็จะออกมาจัด แล้วเขาก็จะมีบทบาท มีศักยภาพของหน่วยงานเขาออกมาแสดงให้เด็กเห็นว่ามันตรงกับสิ่งที่เด็กต้องการไหม ถ้าอยากเป็นนักสื่อสารมวลชน
ค่ะ
นักจัดรายการ นักประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆ
อืม
มาที่ สวท
ค่ะ
นะฮะ อยากจะเป็นผู้ประกาศวิทยุ ประกาศทีวีเนี่ยนะ
ค่ะ
หรือว่าอยากจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง พวกช่างที่เขาทำงานเกี่ยวกับงานสื่อสารมวลชนเขาทำแบบไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มันก็จะมีกระบวนการทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ที่จัดแสดงไว้ให้เห็น
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีพี่ๆที่มีประสบการณ์ตรงเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ แต่ถ้าสื่อสารมวลชนนี่อันดับหนึ่งต้องมาต้องต้องต้องกล้าอะไรก่อนคุณสุราง
ต้องกล้าพูด
ต้องกล้าแสดงออก
ค่ะ
ต้องกล้าพูด
ค่ะ
ต้องเก่งภาษา
ค่ะ
ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นะฮะ ต้องมีบุคลิกภาพ
อืม
ที่เชื่อมั่นในตัวเอง
ค่ะ
นะฮะ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องหล่อ แต่นักประชาสัมพันธ์ทำได้ให้ดูดี
ค่ะ
นะ บางคนนี่เว้ย
อยู่ที่บุคลิก อยู่ที่บุคลิก
ดูที่มันพัฒนาบุคลิกภาพได้ อย่าไปบอกว่าเอ้ยบางทีคนสวยบางคนยังไม่น่าดูเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แต่คนบางคนไม่เห็นสวยเลย
ค่ะ
แต่ทำไมดูมีสง่าราศีน่าดูอะไรเงี้ย
อืม
นี่คือบุคลิกนะของของการพัฒนาคนด้านการประชาสัมพันธ์เหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
แต่ลุงเหลียวนี่อย่ามาดูตอนทำงานนะ
นะคะ ลุงเหลียวไม่หล่อ
นะ ลุงเหลียวก็ถางหญ้าอยู่ข้างล่างนะนะ
อืม ป้า ป้ารางก็ไม่สวยนะ
สวย
แต่ป้ารางมีบารมี
ว้าย เนี่ย
ดิฉันมีบารมี
เหรอ ผมก็โดนเขาใช้ไปเรื่อย อาสาไปเรื่อยนะ
ค่ะ
นะ
ขอบคุณเครือข่ายผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนของรางวัลวันเด็กขนมขนมอาหงอาหารกับเรานะคะ
อ่า อ้าว ครับ
วันนี้ทางแรมแอททีบูติกนะคะนำขนมให้หนึ่งตะกร้าเลยนะแอททีบูติกที่คลองวานนะคะ
อ่า อ่า ตรงไหนโรงแรมอยู่ตรงไหนคลองวาน
อยู่ตรงคลองวานสวยๆนะคะ
โอ้ อ้าวขนมมาหนึ่งตะกร้า
นะคะ อ่านะคะคุณ
น่าจะเป็นแฟนรายการฟังอยู่กับมัง
อ่ะคุณไม่เห็นอะไรที่เข้ามาเนี่ย
เห็นแต่ผมไม่บอก
สาว <laughs> สาวสวยที่มาเนี่ยคุณธนวัฒน์รู้จักดีเลย
<laughs> รู้จักนะฮะเป็นคนสั่งการคุณธนวัฒน์
นะคะ และคนบ้านเดียวกันกับคุณธนวัฒน์นะคะนะคะ
อืมอ่า
อาจากโรงแรมแอททีบูติกนะคะ
ครับ อ่า
ส่วนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็จะมี คุณลุงลาวันเหมือนเหมือนสิงห์หรือพี่แดงของเรานะคะที่
พี่แดง
นอกจากจะ เราสั่งเห็ด
อืม
มาด้วยเออพูดถึงเรื่องเห็ดเขาบอกว่าไปเปิดดูยังเพราะมันจะต้องเริ่มออกดอกแล้ว
อืม เหรอ
ใช่
อ่า
นะพี่ลืมบอกน้องว่าไปไปเปิดดูได้นะมันอาจเพราะมันเริ่มออกดอกละสามารถเก็บทานได้
อ่า ครับ
แล้วก็นอกจากเอาเห็ดมาให้แล้วแล้วก็มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะมาให้ของขวัญวันเด็กด้วยหลายตัวเลย้
โอ ยขอบพระคุณครับขอบพระคุณมาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะท่านอื่นๆก็ขอบคุณท่านมั่ง
อ่าแล้ว ท่านอื่นๆก็ขอบคุณนะคะทั้งคุณหทัยรัตน์วันตรีอัมพรนะคะหรือดีเจผัดไทย
อ่า ครับ
มาคือเมื่อวานก่อนก็มาในเครือข่ายสมัชชาสุขภาพ
อืม
แล้วก็พอช่วงบ่ายให้เด็กๆเอาของขวัญมาให้ในในในนามส่วนตัวนะคะน้องผัดไทยเราน่ารักตลอดไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะให้ของขวัญมานะคะคิตตี้น่ารักน่ารักสามกล่อง
อ่า ครับ อ่า
ร้านอาหารรับลมค่ะร้านนี้ก็คนแน่นตลอดปีตลอดชาติแหละ <laughs> อ่ามอบของขวัญมาให้สี่กล่องนะคะ
อ่า โอ้ท่านก็มาใช่ไหม โอ้ขอบพระคุณนะฮะอ่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดก็จะมีพวกตุ๊กตารถเข็นหุ่นยนต์นะคะพร้อมน้ำเปล่ามาให้อีกสองลังแบบแก้วนะคะด่านศุลกากรก็เป็นชุดสมุดดินสอแก้วน้ำขนมปังขนมนะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมอบเงินสนับสนุน
อืม ครับ
ห้าพัน บาทกองการศึกษาเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์มีเสื้อสวยๆของเมืองสามอ่าวเราสิบตัวนะคะ
ครับ อ่า
ไซส์เด็กค่ะน้องพลอยก็เลยหมดสิทธิ์นะคะเล็กไปเชียวแบบเหมือนเหมือน
อ่าเสื้อ
สอง เอส อะนะคะ
เสื้อเสื้ออะไรครับ
เป็นเสื้อยืดเสื้อยืดค่ะ
อ๋อของเด็กนะ
ค่ะของเด็กนะคะเน้นว่าของเด็กนะคะ
ครับอืม
ผู้ใหญ่ไม่ต้องมีความหวังนะเป็นเสื้อเด็กค่ะนะคะปฏิทินและสติกเกอร์นะคะ
อืม อ่า
แล้วก็ท่าน
ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ท่านสมศักดิ์วาจารัตน์
ทาง
เอาของขวัญห่อมาให้แบบมิดชิดเลยไม่บอกข้างในมีอะไร
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังไม่รู้นะฮะขอบพระคุณท่านครับ
ค่ะ ค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สนับสนุนเงิน หนึ่งพัน บาทในการร่วมงานวันเด็กนะคะแขวงทางหลวงชนบทมอบตุ๊กตาสามสิบเอ็ดตัว
ครับ ตัวใหญ่
ค่ะ
เฮ้ยสามสิบเอ็ดตัวนี่
มีโดเรมีโดราเอมอนด้วยนะ
โอ้กอดไม่กอดไม่รอบ
ค่ะ
อ่าอ้าว
ก่อนไม่เล่าว่าติดพุงลุงเฉลียวนะคะ
อ่าครับ
คุณสุวัฒนาโคชพลายุกนะคะมอบเงินหนึ่งเอ่อมอบเงินห้าร้อยบาทนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งสามท่านค่ะท่านรองธีรพันธ์นันทกิจ
อ่า
หนึ่งพัน บาทท่านรองวิรัตธรรมนุราศี
อ่า
หนึ่งพัน บาทท่านรองสมชายบำรุงทรัพย์ สองพัน บาทค่ะ
อ่า
สโมสรลอตเตอรี่นะคะ ของขวัญสองกล่องและพร้อมตุ๊กตา สำนักงานขนส่งจังหวัดนะคะ สมุดโน้ตพวงกุญแจค่ะภายในจังหวัดแก้วน้ำสมุดโน้ตตุ๊กตาพวงกุญแจกระเป๋า
ครับ
สำนักงานกศนจังหวัดนะคะ ของเล่นเด็ก แปดสิบเก้า ชิ้น
อืม
คลังจังหวัดนะคะ ปฏิทิน ปฏิทินสมุดดินสอ
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ กกต.ของประจวบของขวัญ ยี่สิบห้า ชิ้นนะ คุณกำไรกลั่นประเสริฐก็จะมีอาหารหมูย่างมาม่าผัดขี้เมานะคะแล้วก็
มา มา นำอาหารมา
ค่ะ มีของ
กรอบรูปมีที่นอนลอยน้ำอันใหญ่อะ
ค่ะ
อันแบบเป่า
เผาลม
เอามาหลายลูกเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะเป่าโชว์บนเวทีเลย
อ่า โอ้โห เดี๋ยว
นะฮะ
<laughs> เดี๋ยว
แบบคนใหญ่นอนได้อะนะฮะอ้าว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มีขนม มีสมุดโน้ตนะคะ
อ่า
สถานีตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มอบเงิน สองพัน บาท คุณธัญลักษณ์เทียมทัศน์นะคะ
อืม
หนึ่งพัน บาท โรงแรมสุขสภารีสอร์ท ขนม สิบสอง แพ็ค วัดคลองวานค่ะ โดยท่านเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระเทพสิทธิวิมลเจ้าคณะจังหวัด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดคลองวาน
มอบมอบตุ๊กตา
นะคะ
มาสามร้อยตัวด้วยกัน
ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ขอยืมบรรดาเตาบรรดาภาชนะอะไรต่างๆที่จะมาเตรียมอาหารให้เด็กจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากพระเดชพระคุณด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็มีนม ขนมปัง ยาสีฟัน แป้งฝุ่นผ้าขนหนู ชุดดินสอนะคะ เราก็จัดเป็นของขวัญกับเด็กๆการศึกษาพิเศษนะคะ
อืม
ก็จะมีดนตรีมาให้เราได้ ได้ ได้ฟังกัน จะมีอาจารย์มาเล่นดนตรีเล่นกีตาร์
อืม
มีกิจกรรมมาให้เล่นกันบนเวทีด้วยนะคะอาจารย์จะจัดมา
อืม ครับ
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นอกเหนือจากที่จะไปช่วยที่กองบินห้าส่วนหนึ่งแล้ว ส่วนหนึ่งก็จะมาอยู่ที่สวทนะคะ
อืม
ก็จะมีการสอนทำว่าวจากวัสดุเหลือใช้นะคะ อาจจะมีเกมให้เล่น เห็นว่ากำลังทำเกมวงล้อหมุนนะคะ แล้วก็จะมีขนมครก
โอ้ อันนี้
มีใส่ใบตอง
อันนี้ต้องไปคิดถึงอดีตอ่า
นะคะ อ่าเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะมาอยู่ที่นี่ด้วย
อ่า
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็จะมีไอศครีมนะคะ แล้วก็มีผ้านวมเจ็ดผืนนะคะ เอาไว้ห่มหน้าหนาวนะคะ กองบินห้าค่ะ ท่านผู้การกองบินห้าสนับสนุนเงินมา ห้าพัน บาท
โอ้ครับขอบพระคุณครับ
นะคะ โอ้โหท่านก็นะเรายังไม่ไปช่วยอะไรท่านเลย
อ่าฮะ
<laughs> ท่านมาช่วยเรา เคเบิลทีวีนะคะ พวงกุญแจนะคะ จากคุณ เอ่อ โชค เอ่อ ชนวิวัฒน์ โคสิชัยวัฒน์นะคะ หรือหัวหินสาร พวงกุญแจ หนึ่งร้อย กว่าอันนะคะ
ครับ
สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค ขอบพระคุณท่านผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคกับคุณสะอาด จงลี
ครับ
นะคะ กับน้ำเปล่า
น้ำ ร้อยขวด
ห้าร้อยสี่ขวดเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมมาอีก ท่านบอกนะคะผลิตไม่ทันเลย
ครับ อืม
สำนักงานจัดหางานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ก็มีของขวัญ สามสิบ ชิ้นนะคะ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์น้ำผลไม้ ห้าสิบ ขวดค่ะ
ครับ
สำนักงานธกสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กระติกน้ำนะคะ
อ่าเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของขวัญสิบกล่องด้วยกันสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะก็กิจกรรมนันทนาการตอบปัญหาทางการศึกษานี่จะมาเล่นสนุกกับน้องๆด้วยนะครับหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกนะฮะก็จะนำอาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารมาเต็มที่เต็มพิกัดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์สนับสนุนเครื่องเสียงชุดใหญ่เสียงเพราะนะฮะ
ค่ะ
สำนักงานเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์นี่ตอนนี้กำลังขนเวทีกลางโต๊ะเก้าอี้อะไรต่างๆมาให้เราขอบพระคุณมากถ้าไม่ได้ท่านในผมแย่เลยนะฮะ
ค่ะ
โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ก็จะ นำทีม ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสาธิตการ ฟื้นคืนชีพนะฮะการช่วยอะไรต่างๆนี่เด็กๆต้องมีความรู้นะ
ค่ะ
จะได้ มีความรู้ติดตัวในเรื่องนี้นะฮะเวลาไปเผชิญเหตุนะฮะสำนักงานแรงงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีกระปุก
ค่ะ
ใส่สตังค์นะฮะกระเป๋าใส่เหรียญแล้วก็ หลายชิ้นอยู่เหมือนกันสำนักงานทรัพยากรและสิ่ง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นอกจากที่คุณสุรางว่าไว้แล้วก็สนับสนุนงบประมาณมาจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินสนับสนุนงบประมาณมา สองพัน บาทและก็ทางสำนักงานเกษตร สำนักงานพลังงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มาจัดบูธนิทรรศการด้านพลังงานและก็สาธิตด้วยครับ
ค่ะ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ มอบเงินสนับสนุน หนึ่งพัน บาท สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะ กระติกน้ำหนึ่งลัง ที่ทำการปกครองจังหวัด หนึ่งพัน บาท ชมรมรักในหลวง โดยอาจารย์จริวัชรวงศ์ หนึ่งพัน บาท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะมีกระเป๋าเสื้อป้ายชื่อนะคะ โรงแรมประจวบแกรนด์ก็มอบดินสอ สามสิบหกโหลนะคะ คุณเสน่ห์ผลงามค่ะ ประธานปมช.มีอาหารข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอดนะคะ สำนักงานปปส.ภาคเจ็ดนะคะ อุปกรณ์กีฬาลูกบอลวอลเลย์บอลแบดมินตัน ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสี่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ นอกเหนือจะมาสนับสนุนเต็นท์เราแล้วเนี่ยเต็นท์ใหญ่ๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ที่จะมาโชว์ในวันเด็กก็มอบเงินมาให้ด้วยอีกสองพัน
จะมี เยอะแยะ ในการกู้ภัย
บาทนะคะ
อืม
ศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ห้าร้อย บาท สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประจวบ หนึ่งพัน บาท และสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้นี่ยังทยอยกันมาอีกเยอะนะฮะ
เฮ้อค่ะ
นี่ที่ที่สถานีนี้แทบจะมีไม่มีที่เก็บของเล่นแล้วนะ
คือตอนนี้ของขวัญเนี่ย
ฮะ
ท่านผอ.เข้าห้องไม่ได้
อ่า
ล้นมาหยุด <laughs>
เออเออเออ
เดี๋ยวต้องแบ่งของขวัญส่วนหนึ่งไว้ห้องผอ.บ้าง
เออ
เอาไปข้างในเลย
เออ
<laughs> นะคะแหมแบบเราก็ชื่นใจนะคะ
เออ
ขอบพระคุณในความ
เออ
เอ่อ เมตตาของผู้ใหญ่ใจดีนะคะเราพวกเราก็ทำเพื่อเด็กๆนะคะ
อ่า ครับ อ่า
ผู้ใหญ่ก็อยากให้เด็กๆได้สนุกสนานนะคะ แล้วก็ขอบคุณอะไรที่เราขอความร่วมมือท่านก็ให้ความร่วมมือกับเราเป็น
อ่า
เป็นอย่างดี อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ส่งกันมานะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
นี่แหละ อ่า ก็ช่วยกันสร้างทรัพยากรมนุษย์ในอนาคตของชาติกันนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสของเด็กๆบ้างในการที่จะได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ในวันนั้นนะฮะ
ค่ะ
อ่า
เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต คำขวัญท่านนายกก็ช่างท่องจำได้ง่ายมากเลยนะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็มีความหมายในทุก ประโยค อย่างเหมือนท่านผู้การกองบินว่านะคะ คนเราเป็นเด็กดีนะ
อ่า
เราต้องมีความหมั่นเพียร ต้องหมั่นเรียนรู้ด้วย
อ่า
เพื่อที่จะ
อ่า
สู่
ไปสู่อนาคต
ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ อ่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วล่ะ กับรายการที่นี่เมืองสามอ่าวนะคะ พรุ่งนี้วันศุกร์ นะคะกลับมาพบกันใหม่กับทีมงานของสวทประจวบคีรีขันธ์นะคะ
อืม
วันนี้คุณพนิดาพุ่มร่มไทรค่ะ ควบคุมเสียงประสานงาน คุณเฉลียวแก้วอาสาดิฉันสุรางบารมีดำเนินรายการนะคะ ควบคุมการผลิตโดยท่านผู้อำนวยการสวทประจวบคีรีขันธ์คุณสวามินีอิสระทะค่ะ พร้อมทีมงานอำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ